ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึ๊ดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป๋นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลตี้ 9 ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเจียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทะปิงแกเจ้า ขอเจิญ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะครับ ก็ปิ๊กมาปะท่านผู้ฟังกู้วันเสาร์นะครับ กู้วันอาทิตย์เที่ยงถึงเที่ยงเกิ่งนะครับ ก็รายการเฮาโดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. รุ่งเรือง บุญโยรสนะครับ ให้ผมมาออกรายการ น่าจะ 10 กว่าปีละนะครับ เขาก็จะเอาเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเจ้าไฮ่เจ้านา เจ้าสวนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในชนบท เขาก็เลยชื่อว่าวิทยาลัยเพื่อชนบทนะครับ ครับ ช่วงนี้มีเรื่องอย่างหลายอย่างนะฮะ ซึ่งจะใดก็คงอันดับหนึ่งนะฮะ ก็คงหนีบ่ป๊นในเรื่องของไอ้โรคไอ้จากไอ้ไวรัสไอ้โควิด-19 นะครับ ตอนนี้ก็ระบาดค่อนข้างจะหนาหูหน่อยนะครับ เพราะว่ามีข่าวมีอย่างออกมากู้วันนะครับ ในเจียงใหม่ ในเขตเจียงใหม่ ละปูน เจียงฮาย พะเยา อย่างเนี้ยนะครับ ในย่านภาคเหนือตอนนี้ก็บ่ค่อยมีสักเท่าใดนะ ส่วนใหญ่ตี้มีก็มีเข้ามาลุกจากต่างประเทศนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปแอ่ว ก็ว่าไปเยียะก๋านต่างประเทศ เสร็จแล้วก็ปิ๊กมา ส่วนใหญ่ก็เปิ้นก็จะหื้อกักกั๋นก่อนนะฮะ 14 วัน แล้วก็บางทีบางรายนี่ก็ตรวจปะเลย บางรายก็รอดูอาก๋าน ในช่วงรอดูอาก๋านก็มีอาก๋านออกมาก็มีรายงาน ส่วนใหญ่ก็จะมาในสายนั้น แล้วก็ในบางพื้นที่นะครับ แถวในกรุงเทพฯ พ่อง แถวจังหวัดใกล้เคียงกับกรุงเทพฯ พ่อง ก็มีหลายเขต มีหลาย อำเภออย่างนี้นะครับ ตี้ มีก๋าน ระบาดนะฮะ ในกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป๋นโฮงงานกานะครับ เป๋นตี้ อยู่กั๋น หลายๆ นะครับ ก็ในช่วงนี้ถ้าจะใดตี้ ยังบ่ ได้วัคซีนกั๋นเป๋นเรื่องเป๋นราวเตื้อ ก็ ระวังเนื้อระวังตั๋วหื้อดีๆ กั๋นแล้วกั๋นนะฮะ บ่ฮ้ายบ่ดี ถ้า บ่จ๋ำเป๋นตี้จะต้องไปตี้คนหลวงคนหลายก็บ่ต้องไปนะครับ แล้วก็ในส่วน จะออกไปตางใดก็ใส่หน้ากากนะครับ ก็จ้วยได้นะครับ แล้วก็ ตี้สำคัญเฮาก็จะต้องสร้างภูมิคุ้มกั๋นหื้อร่างกายเฮานะครับ เปิ้นบอกว่ากิ๋นวิตามินซีนักๆ นะ กิ๋นหมู่ผลไม้ หมู่ส้ม หมู่หยังนะฮะ หื้อนักๆ หมู่ส้ม หมู่อย่างตี้มันมีวิตามินซีนักๆ นะ มีวิตามินดี อย่างหมู่เนี้ยนะครับ เห็นว่าจะอั้นนะครับ ก็ กิ๋น หมู่นี้ก็จะสร้างภูมิคุ้มกั๋นของร่างกายได้นะครับ แล้วก็ตี้น่าสนใจ๋แหมอันนึ่งนะครับ ในเรื่องของสมุนไพรไทยนะครับ ก็ จากก๋านศึกษานะฮะ วิจัยจากสมุนไพร 122 ตั๋วนะฮะ ซึ่ง มัน มีบันทึกพ่อง มีงานวิจัยพ่อง มีอย่างตี้ มันสามารถตี้จะ ระงับ ตี้มันจะยับยั้งหมู่ ไวรัส เชื้อไวรัสได้นะครับ ก็มีก๋านศึกษา มีก๋านวิจัย แล้วก็คัดออกมา หลายตั๋วเหมือนกั๋นนะครับ ตั๋วตี้สำคัญนะครับ ตี้ปะนี่แล้วก็ยืนยันกั๋นหลายตี้หลายตางนะครับ ก็จะเป๋นหัวละแอนนะครับ ก็ว่า กระชายขาว ก็ว่ากระชายเหลืองนะครับ ไอ้ตั๋วนี้ก็ มีก๋านเอาไป ทดสอบ ตั้งแต่ในหลอดทดลองนะครับ เอาไปทดสอบกับสัตว์ทดลอง แล้วก็ในช่วงตี้โควิดระบาดก็มีโอกาส ได้ไปทดสอบกับ ไอ้ คนตี้ติดเชื้อโตยนะฮะ ก็ ตี้ ได้ผลนะครับ เต้าตี้มีรายงานออกมานี่ก็ คือตั๋วตี้ว่าเนี่ยนะ คือหัวละแอนนะครับ ตี้มหิดล ซึ่งก็อู้เถิงหัวละแอนตั๋วเดียวนะครับ แต่ตี้ ลาดกระบังนะครับ ตี้สถาบัน พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ซึ่งก็ ไอ้ทำก๋านวิจัย หา ไอ้หมู่สมุนไพรนะฮะ ตี้มีสารตี้ออกฤทธิ์ต้าน แต่ว่ายับยั้งไอ้หมู่เจื้อไวรัสโคโรนานะครับ ก็ปรากฏว่าเปิ้นมีหัวละแอนตั๋วนึ่งละนะครับ แล้วก็รองไอ้ตี้ถัดๆ มาก็จะเป๋นหมู่ผักคาวตองนะครับ มีขมิ้นนะครับ ขมิ้นตั้งเนี่ย ขมิ้นชันเนี่ย แล้วก็มีเห็ดถั่งเช่านะครับ แล้วก็มีไอ้เห็ดหลินจือนะฮะ แล้วก็มียีสต์นะครับ มีกูแคนจากยีสต์นะครับ ก็เป๋นตำรับนะฮะ เปิ้นจดไอ้ทะเบียนได้จื้อว่าแอนทาเวียนะครับ ก็ต๋อนนี้ใผตี้ปลูกหัวละแอนนะฮะ ก็โจคดีไปนะครับ ราคามันขึ้นไปนักละนะครับ หัวละแอนกู้เตื้อเวลาเฮาไปซื้อเนี่ย เฮาจะได้ทั้งเหง้าทั้งต้นนะครับ แต่ต๋อนนี้เฮาถ้าจะได้ก้าหัวก็ว่าก้าเหง้ามันนะครับ เอาไอ้ตัดหั้นแต๊ๆ เอาไปปลูกก็บ่ได้นะครับ ดังนั้นต๋อนนี้ใผจะปลูกหัวละแอนก็ต้องไปซื้อเจื้อโดยตรงเลยนะครับ เจื้อมันนี่มันจะมีก่อมันตวยนะครับ เดี๋ยวนี้หัวละแอนนะ กิโลนึ่งนี่ บ่ฮ้ายบ่ดีนี่เฉียด 100 แล้วนะครับ กู้เตื้อนี่กิโลบ่กี่สิบอะนะครับ ก็คงจะดีนะฮะ สำหรับคนตี้เป๋นเจ้าไฮ่เจ้าสวนนะครับ และต๋อนนี้บ่ฮู้จะปลูกอะหยังก็ปลูกหัวละแอนนะครับ ก็ใจ๊ได้นะครับ ขมิ้นนะครับ ก็มีความต้องก๋านสูงนะครับ แล้วก็ไอ้ผักคาวตอง ต๋อนนี้ก็ราคาผักคาวตองอบแห้งนะ เมื่อช่วงก่อนราคาแค่พันนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาหลายปันนะครับ หลายปัน ก็หมู่พืชหมู่เนี้ยนะครับ ปลูกบ่ยากนะครับ ใจ๊ระยะเวลาก็สั้นตวยนะครับ ก็จะได้ก็หามาปลูกนะครับ ใผตี้เยียะไฮ่เยียะสวนนะครับ ก็พิจารณาเลยนะครับ หัวละแอนอันดับหนึ่งนะครับ รองลงมาก็จะเป๋นหมู่ขมิ้นกา หมู่ผักคาวตองกานะครับ แล้วก็ใผเพาะเห็ดหมู่เห็ดหลินจือกา เห็ดถั่งเช่าก็น่าเพาะอยู่นะครับ ก็ ไอ้เรื่องหมู่นี้นะครับถ้าจะได้แล้วก็ลองติดตามนะฮะข่าวสักหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิดนะฮะมันก็ยังระบาดอยู่นะฮะ ในหลายที่หลายทางเพื่อก็เริ่มเพิ่งวัคซีนนะครับ บ้านเราก็รู้สึกจะมี ที่กำลังจะเอามาเริ่มใช้นะครับ ตอนนี้ก็คงจะได้ใช้กันโวยๆเนี่ยนะครับ ถ้าได้ เพิ่งวัคซีนกัน มันอย่างต่ออย่างมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่า จะไปตั้งใดก็คงจะบ่ค่อยมีปัญหานะครับ เดี๋ยวนี้ไปตั้งใดก็ มันก็บ่มี ก็ระมัดระวังกันนะครับมันการต้อนรับขับสู้กันก็บ่ค่อยอะละจะใดนะครับเพราะกลัวว่าจะเอาเชื้อไปปล่อยใส่กัน อันนั้นคือไอ้เรื่องที่สำคัญในตอนนี้นะครับ ครับอันนั้นคงจะเป็นเรื่องนะครับ ที่เราปะกันในชีวิตประจำวันทุกวันเนี้ยนะครับ ก็ อย่างที่ว่านี่นะครับ หนึ่งนะครับ บ่ให้บ่ดีนะถ้าบ่ได้บ่จำเป็นที่จะต้องไปที่หลวงที่หลายนะครับที่มีคนนั่งๆนะครับงดไปได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่สองเวลาจะจำเป็นที่จะต้องไปไหนแต่ว่านี่ก็ ใส่แมสนะครับใส่ หน้ากากนะครับ ใส่หน้ากาก เพราะว่าตอนนี้ใส่หน้ากากก็คงจะได้สองต่อนะครับ หนึ่งก็คงจะกันโควิดนะครับหนึ่งเก้าแล้วก็ตอนนี้ฝุ่น หมอกควันนะครับ กล้าขึ้น100 ปลายแล้วนะครับซึ่งเป็น กล้าที่ มี อันตรายต่อสุขภาพนะครับ มีปัญหาในเรื่อง แพ้นะครับแพ้หมอกควันอะไรอย่างบางคนที่เป็นรุนแรงนะ บางคนก็ถ้าจะลืดถ้าจะ บ่มีผลอะไรอย่างสักใดแต่ว่า จะได้ถ้ามันกล้ามันเกิน100นี่นะครับ มันจึงแย่น้อยนะครับ เพราะว่า บ้านเรานี่ มีปัญหากู้ปีนะปีนี้ถ้าจะมาจ้าหน่อยนะเพราะว่าช่วงก่อนนี่ กำลังมาก็มีฝนลงนะครับ ก็ยังแควนน้อยนะฮะ ตอนนี้ ถ้าอย่างที่มันเบาบางสงสัยถ้าจะต้องรอฝนสักหน่อยนะฮะ หันว่าตั้งท่าจะตกมาหลายรอบนะฮะแต่ว่าก็หันมอกกายไปกายมาไม่ได้ นะถ้ามันตกพ่งก็น่าจะช่วยได้นะครับ ครับอันนี้ก็คง ดีนะครับนะใส่หน้ากากนะฮะจะไปทางใดก็ใส่กันแล้วกันนะครับ ได้ทั้งโควิดได้ทั้งไอ้ ไอ้นะฝุ่นนะครับ ฝุ่นควันอย่างนี้นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราปะกันนะฮะในเรื่องชีวิตประจำวันที่จะต้องเจอกันในณปัจจุบันนะครับ มันก็บ่เหมือนเก่าละนะครับ ชีวิตการใจเดี๋ยวนี้มันก็ ลำบาก ขึ้นนะครับ ทำมาหากินอะไรอย่างก็ ถ้าจะบ่ค่อยคล่องสักเท่าใดนะครับ มัน ตังก็ถ้าจะร่อยหรอกันนะฮะ แต่บางรายก็ถ้าจะโชคดีนะครับ ได้เงินแจก จากรัฐบาลก็ยังแควนน้อยนะครับ แต่บางคนนี่ก็ อาจจะบ่มีโอกาสก็ อาจจะ เพราะว่ามัน อย่างจะได้มัน คนหลายนะครับ บางทีก็ เอาบัตรตันอย่างในลักษณะนั้นนะครับก็ พลาดไปอย่างในลักษณะนั้นแต่ว่า ทางรัฐบาลเพิ่งก็ทำออกมาหลายรอบหลายแบบหลายอย่างนะครับเพื่อที่จะช่วย คนที่บ่ค่อยมีรายได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันลำบากทุกอย่างนะครับเพราะว่าการค้าขายก็ ลำบากการไปมาหากันนะครับก็ลำบากดังนั้น มันก็ต้องทนสภาวะอย่างนี้ไป สักหน่อยนะครับ ถ้า บรรยากาศ มีการพึ่งวัคซีนกันการได้รับวัคซีนกัน ในจำนวนพอสมควรนะฮะ อย่างก็คงจะดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คงรออย่างเดียวนะครับ ก็คงบ่เมินสักเท่าใดนะครับเพราะตอนนี้ ข่าวในเรื่องไอ้หมู่เนี้ยนะครับมันก็ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ บางทีก็รู้สึกว่า ไอ้มันระบาด บางที่ไปได้นะครับ บางพอเผลอสักวาง สักพักหนึ่งระบาดไปพับไขว้เห็นมันคาดการณ์ยากพอสมควรนะครับในเรื่อง ไอ้โรคระบาดเนี่ยนะครับ เพราะว่ายัง ชุมชนไหนนะครับถ้าติดไปสักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็คนที่เป็นนะฮะ บ่ฮู้คิงบ่ฮู้ตัวนะครับ ก็ไปแอวไป แพร่ ให้ ได้นักนะครับได้นักนะครับ ดังนั้นตอนนี้ อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ บ่ให้บ่ดีนี่ บ่ต้อง ขาดอยู่ที่บ้านนะก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับในช่วง ที่โควิดระบาดเนี่ยนะครับ ครับก็ อันนั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่ ปูลืมๆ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 กันเนี่ยนะครับในเรื่องของ โควิดนะครับโควิด-19 นี่นะครับ ส่วนการเกษตรของเรานะตอนนี้มันก็จะมี แนวทาง ใหม่ๆนะครับ ซึ่งมันก็พัฒนากัน ขึ้นมาในช่วง ที่โควิดระบาดเพราะว่ามันไปไหนมาไหนบ่ได้นะครับ มันก็จะมีคน ที่ บ่ได้เยียการพ่งอย่างนี้นะครับว่างๆนะฮะตอนนี้ก็ มาอยู่ที่บ้านก็ ง่อมๆนะฮะผมจะนี่อย่างส่วนใหญ่ก็จะเจาะต้นไม้มาปลูกพ่งเจาะ ป่ามาเลี้ยงพ่งเจาะ สัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงพ่งอย่างนี้นะครับ มันก็มีความคิด ที่ความคิดอย่างตัวอย่างที่หลากหลายนะครับ เพราะว่าบางคนก็อาชีพเป็นวิศวกรนี่นะครับเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้นะครับเป็นอย่างคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เลย ตอนนี้ช่วงนี้นะหมู่ที่ เคยทำงานเกี่ยวข้องกับ ทางด้านวิศวะนะครับก็มาคิดเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เอามาใช้ในการเกษตรนะครับ ก็ตอนนี้เราจะหันเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆนะครับซึ่งพัฒนามาในช่วงนี้นะครับ จะมีเครื่องพ่นยา ใช้ แบตเตอรี่ใช้ถ่านนะครับออกมานะครับ มีสูบน้ำ ใช้ ไอ้โซลาร์เซลล์ใช้ไอ้แผง ไอ้ แบตเตอรี่แสงแดดนะครับ ก็มีออกมานะฮะในช่วงนี้ มีการรดน้ำ แบบ ควบคุมโดยใช้โทรศัพท์ ในระยะไกลได้อย่างในลักษณะนั้นนะครับ ก็มีอย่าง แปลกๆใหม่ๆออกมานะครับช่วย ทำให้การเกษตรมันพัฒนาในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเข้าสู่ ในลักษณะ เดี๋ยวนี้ มัน แรงงานนะครับมันก็ถ้าจะ ค่อนข้างจะเขียมนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีการ คิดเครื่องไม้เครื่องมืออย่างขึ้นมาในช่วงนี้นักเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ ไอ้ รถปัดยากา รถไถ รถไอ้อย่างต่ออย่างเนี้ยนะครับมีพัฒนาแบบแปลกๆใหม่ๆใช้แบตเตอรี่พ่งใช้เครื่องยนต์ น้อยพ่องนะครับแล้วก็มีการเดี๋ยวนี้ก็ พ่นอยู่พ่นยานี่ก็ มีการใช้โดรนนะฮะใช้ โดรนขึ้นมานะครับ ก็ใช้ประโยชน์อย่างหลากหลายนะฮะดังนั้นตอนนี้นะครับวิชาการวิทยาการใหม่ๆนะฮะก็จะเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนที่จะมาใช้กับการเกษตรนี่ ก็มีนักนะครับถ้าจะได้ละเรื่องหมดนี้ จะเอามาเล่าสู่กันฟัง ในช่วงถัดๆไปนะเพราะว่าตอนนี้ ก็ มีพรรคพวกหลายคนนะครับที่เป็น วิศวกรนะครับที่เป็น วิศวกร ทางด้านคอมพิวเตอร์ วิศวกรทางด้านสื่อสารวิศวกร ทางด้านช่างกลโรงงานอะไรอย่างเนี้ยนะครับ ก็ หมู่นี้ก็สามารถที่จะพัฒนาอย่างตัวอย่างนี้ออกมา เข้ามาใจตุ้นแรงนะของได้นะครับ ก็มาอู้กันนะอันเอาไว้อาทิตย์ถัดไปกันแล้วกันนะครับ วันนี้เวลาถ้าอย่าหมดแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ